สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริรัตน์มุนีโชติมาจากสถานรับเลี้ยงและอบรมเด็กบ้านสวนพิมพันธ์นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เรื่องการช่วยชีวิตเด็กขั้นพื้นฐานค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ บอกความสำคัญของการช่วยชีวิตเด็กขั้นพื้นฐานได้ 2. บอกหลักการและขั้นตอนการช่วยชีวิตเด็กขั้นพื้นฐานได้ 3. สามารถปฏิบัติการช่วยชีวิตเด็กขั้นพื้นฐานได้ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้หัวข้อต่างๆนะคะ เราจะมาดูข่าวอุทาหรณ์3ข่าวไปพร้อมกันเลยนะคะ อุทาหรณ์ข่าวที่1เชือกที่นอนรัดคอเด็ก2ขวบดับ เกิดเหตุน้องคีนอายุ2ปี10เดือน เสียชีวิตจากเหตุการณ์เชือกที่นอนรัดคอจนเสียชีวิตที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่ง บิดาน้องคินกล่าวทั้งน้ำตาว่าทราบเรื่องจากเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์ว่าวันที่เกิดเหตุลูกชายรอให้ตนเองมารับ โดยเตรียมถุงนอนเพื่อจะนำกลับบ้านกระทั่งเวลา 15 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ดูแลเด็กห้องผ่านมาเห็นผิดสังเกตว่าเด็กควรกลับบ้านได้แล้วแต่ลูกชายของตัวเองยังหลับอยู่จึงเรียกครูที่รอส่งเด็กด้านนอกเข้าไปดูปรากฏว่าพบเชือกที่นอนพันคอจนแน่นิ่งไปไม่หายใจเสียแล้วถือเป็นอุทาหรณ์ต่อผู้ปกครองและรวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องใส่ใจในรายละเอียดให้มากขึ้นเพื่อป้องกันเหตุแบบนี้ข่าวที่2นะคะพ่อแม่ใจสลายลูก2ขวบดับจมอ่างลาดส้วมนะคะเกิดเหตุเศร้าสลดเมื่อเด็กหญิงวัย2ขวบเสียชีวิตภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.นาชุมแสงจังหวัดขอนแก่นครูพี่เลี้ยงเผยเด็กขออนุญาตไปล้างมือแล้วหายไปนานตามไปดูพบว่าหัวทิ่มอ่างในห้องส้วมจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ช่วยชีวิตไม่ทันพ่อแม่รู้ข่าวใจสลายข่าวที่3พ่อแม่ใจสลายเด็ก4ขวบจมน้ำเสียชีวิตภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เกิดเหตุสลดขณะที่ครูนำเด็กวัยก่อนเกณฑ์ไปร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งเมื่อถึงเวลารับประทานอาหารกลางวันครูได้ทำการสำรวจเด็กปรากฏว่าเด็กหายไป2คนจึงรีบตามหาเด็กกันอย่างจ้าละหวั่นทั้งครูและช่างที่กำลังก่อสร้างรั้วของศูนย์ได้ช่วยกันงมในบ่อน้ำธรรมชาติข้างๆอาคารทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของศูนย์ลึกประมาณ 1.5 เมตรหลังจากนั้นใช้เวลาการงมหาเด็กนาน 5 นาทีจึงพบร่างเด็กที่เสียชีวิต1คนและเด็กที่หายใจรวยริน1คนจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันก่อนที่เด็กจะเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลท่ามกลางความเสียใจของพ่อแม่และญาติจากเหตุการณ์3ข่าวที่ท่านได้ผ่านมานี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะรู้สึกเศร้าใจนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูเหตุการณ์ที่อาจพบบ่อยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่นำไปสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือหยุดหายใจนะคะ 1. มีไฟฟ้าช็อต 2. สิ่งแปลกปลอมกั้นทางเดินหายใจ เชือกมัดที่นอนรัดคอและจมน้ำเรามาดูอันที่1นะคะไฟฟ้าช็อต สาเหตุเด็กมักถูกไฟฟ้าช็อตก็คือเด็กมีความอยากรู้อยากเห็นซุกซน ปลั๊กไฟอยู่ต่ำเด็กสามารถใช้นิ้วจิ้มได้ ไม่มีที่ปิดรูเสียบปลั๊กไฟ วิธีการช่วยเหลือในกรณีที่ถูกไฟฟ้าช็อตนะคะ ต้องใส่รองเท้าขนาดสับคัทเอาท์หรือถอดปลั๊กไฟทันที หากสับคัทเอาท์หรือถอดปลั๊กไฟไม่ได้ ต้องช่วยให้เด็กหลุดออกจากไฟที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่ โดยยืนอยู่บนพื้นแห้ง และใช้วัสดุที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้า เช่น ด้ามไม้กวาด ผ้าแห้ง ไม้เท้า หรือผ้าแห้งนะคะ เขี่ยสายไฟให้พ้นจากเด็ก ห้ามใช้โลหะหรือวัตถุที่เปียกน้ำเป็นอันขาด และห้ามสัมผัสตัวเด็กโดยตรง จนกว่าจะหลุดพ้นออกจากสายไฟเสียก่อน ตรวจดูการหายใจ ถ้าเด็กหยุดหายใจให้ทำการ CPR ทันที ต่อไปนะคะ เรามาดูอันที่2ก็คือเรื่องของสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ เราจะมักพบในเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ปีนะคะ ที่พบบ่อยก็จะเช่น เมล็ดถั่ว เมล็ดผลไม้ ลูกอมเม็ดเล็กๆ ของเล่นชิ้นเล็กๆ ดินน้ำมัน ลูกปัด น้ำแข็ง ยางลบ เป็นต้นนะคะ สาเหตุเกิดจากเด็กมีความอยากรู้ อยากเห็น สนใจ ชอบค้นคว้า ทดลองด้วยตนเอง มักเอาสิ่งแปลกปลอมใส่ไปในช่องต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะช่องทางเดินหายใจ อันได้แก่จมูกและปาก ค่ะ อาการแสดงเมื่อสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ จะมีอาการไออย่างมาก เป็นกลไกขับสิ่งแปลกปลอมออกจากท่อหลอดลม หากไอออกมาได้สำเร็จเขาจะหยุดไอและมีอาการเป็นปกตินะคะ ในกรณีที่สิ่งแปลกปลอมไม่ออก เด็กจะพยายามไอแต่ไม่มีเสียงไอออกมา หายใจไม่ได้ หน้าเขียว ตาเหลือก ร้องไห้ไม่มีเสียง พูดไม่มีเสียง หรือหมดสติ เมื่อใดที่พบว่าเด็กหายใจลำบาก มีอาการไอ สำลัก หรือหน้าเขียวอย่างทันทีทันใด ให้สงสัยไว้ก่อนว่าเด็กอาจมีสิ่งแปลกปลอมกั้นทางเดินหายใจ ทำอย่างไรเมื่อเด็กสำลักสิ่งแปลกปลอม การช่วยเหลือแบ่งออกเป็น2กรณีคือ 1. กรณีเด็กรู้สึกตัวดี 2. กรณีเด็กที่ไม่รู้สึกตัว เราจะมาดูกรณีที่1นะคะ กรณีเด็กรู้สึกตัวดี รู้สึกตัวดีคือยังหายใจได้ พูดได้ร้องไห้มีเสียง สิ่งที่เราไม่ควรทำก็คือ ห้ามพยายามเอาสิ่งแปลกปลอมออกด้วยตนเอง ถึงแม้จะเห็นว่าสิ่งนั้นอยู่ในปากเด็ก เพราะจะยิ่งทำให้ของนั้นเข้าไปลึกมากจนเข้าไปอุดหลอดลมได้นะคะ ผู้ช่วยเหลือ ยืนหรือคุกเข่าอยู่ด้านหลังของเด็ก ใช้แขนสองข้างโอบรอบเอว ใช้กำปั้นด้านนิ้วโป้งวางใต้กระดูกลิ้นปี่แต่เหนือสะดือเล็กน้อย วางมืออีกข้างทับบนกำปั้น แล้วออกแรงกดมือทั้งสองเข้าไปในท้อง พร้อมดันขึ้นมาทางด้านบนในขณะเดียวกัน เพื่อเป็นแรงกระแทกให้สิ่งแปลกปลอมกระเด็นหลุดขึ้นมา หรือทำซ้ำจนกว่าเด็กจะไอหรือหายใจได้สะดวก อันนี้นะคะก็คือการสาธิตนะคะ การเอาสิ่งแปลกปลอมกั้นทางเดินหายใจออกนะคะ ค่ะหลังจากเราดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำอย่างไรเมื่อพบเด็กสำลักสิ่งแปลกปลอมนะคะ ในกรณีที่ 2 กรณีที่เด็กไม่รู้สึกตัวนะคะ ตรวจชีพจรและการหายใจ หากตรวจไม่พบชีพจรและการหายใจให้ทำการ CPR ค่ะในเรื่องที่ 3 ต่อไปคือเรื่องของเด็กจมน้ำนะคะ ทำอย่างไรเมื่อเด็กจมน้ำ ตะโกนคือ ตะโกนโยนและก็ยื่นนะคะ ในเรื่องของการตะโกนก็คือตะโกนขอความช่วยเหลือ โยนก็คือโยนสิ่งของที่สามารถพยุงหรือให้เด็กลอยน้ำได้นะคะ ยื่นสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเช่นเชือกเพื่อให้เด็กจับนะคะ ต่อไปในการช่วยเหลือเด็กจมน้ำแบ่งออกเป็นอยู่2กรณี 1. กรณีเด็กยังหายใจได้ ให้ถอดเสื้อที่เปียกออก เช็ดตัวเด็กให้แห้งเท่าที่จะทำได้ ใช้ผ้าคลุมตัวให้เด็กอบอุ่นและนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน เพราะเด็กอาจจะมีอาการหายใจลำบากภายหลังจากถุงลมปอดถูกทำลายจาก การสำลักน้ำได้ค่ะ ข้อห้าม ห้ามนำเด็กอุ้มพาดบ่าเพราะนอกจากไม่ได้ช่วยให้น้ำในปอดไหลออกมาแล้ว ยังทำให้การช่วยชีวิตเด็กช้าลงไปอีก การช่วยชีวิตเด็กจมน้ำนะคะ แบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกัน 2. กรณีที่เด็กหมดสติไม่มีชีพจรและไม่หายใจ ให้รีบทำการ CPR ทันที แล้ว CPR นั้นคืออะไร CPR ก็คือการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน หมายถึงการปฏิบัติเพื่อช่วยชีวิตเบื้องต้น ในเด็กที่หัวใจหยุดทำงานหรือหยุดหายใจอย่างกระทันทีทันใดก่อนถึงมือแพทย์ เพื่อให้การรักษาเฉพาะต่อไปค่ะ ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำคัญอย่างไร การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานทันที โดยบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่รอให้รถจากโรงพยาบาลหรือทีมแพทย์ไปถึง จะช่วยทำให้มีเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญได้แก่กล้ามเนื้อหัวใจและสมอง มีให้ทันเวลาสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้ถึง 2 เท่าค่ะ ภาวะสมองจะตายจะเริ่มต้นขึ้นภายใน 4-6 นาทีค่ะ อันนี้คือกราฟนะคะที่แสดง การช่วยชีวิตนะคะ โดยแนวตั้งนะคะจะเป็นเรื่องของโอกาสที่เราจะฟื้นนะคะ และแนวนอนเป็นเวลาและเป็นนาทีนะคะ อันนี้จะเป็นกราฟนะคะ เป็นกราฟในการ แนวตั้งนะคะ จะเป็นโอกาสที่จะฟื้น และแนวนอนเป็นเวลาและเป็นนาทีนะคะ ดูที่ 0% นะคะ ถ้าเราได้ช่วยเด็กได้ทันเวลานะคะโอกาสรอดเด็กเป็น 100% นะคะ แต่ถ้าเวลาผ่านไป 3 นาทีจะเหลือ 75 นะคะ และเวลายิ่งลดลงไปหรือใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆ โอกาสจะเป็นศูนย์นะคะ ค่ะห่วงโซ่ของการรอดชีวิตนะคะ คืออะไร คือสิ่งสำคัญที่ต้องทำ5อย่าง เพื่อทำแล้วจะเพิ่มโอกาสให้เด็กที่หัวใจหยุดเต้นอาจจะกลับมารอดชีวิตได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะคือรีบเรียกให้คนช่วยรีบแจ้งสายด่วน 1669 การกดหน้าอกอย่างถูกต้องและทันท่วงที กระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้า การกู้ชีพขั้นสูง การดูแลภายหลังการช่วยชีวิตนะคะ เราเป็นบุคคลทั่วไปสามารถทำได้ในที่เป็นสีเหลืองคือเรื่องของรีบเรียกให้คนช่วยและรีบแจ้งสายด่วน 1669 และการกดหน้าอกอย่างถูกต้องและทันท่วงทีและทำการ CPR นะคะ ต่อไปการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในการทำ CPR นะคะ CPR คือการช่วยชีวิตคนที่หัวใจหยุด หรือคนที่หยุดหายใจกระทันหันจากระบบเวียนเลือดและระบบหายใจล้มเหลวนะคะ หลักการทำ CPR การทำ CPR ใช้แนวปฏิบัติ 3 ขั้นตอนสำคัญก็คือ CAB นะคะ เริ่มจากการกดหน้าอก ก็คือ C เปิดทางเดินหายใจตัว A เป็น airway นะคะ และการช่วยเหลือคือตัว B ตามลำดับค่ะ หลักการทำ CPR นะคะ C หมายถึงการกดหน้าอกปั๊มหัวใจ เสมือนการบีบตัวของหัวใจ ช่วยให้ผู้บาดเจ็บมีการไหลเวียนของเลือดจากหัวใจไปเลี้ยงสมองและส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ หลักการทำ CPR A หมายถึงการเปิดทางเดินหายใจให้โล่งอย่าให้ลิ้นตกมาขวางกั้นทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งในรูปเราจะเห็นได้ว่ารูปที่ 1 คือเรายังไม่ได้เปิดทางเดินหายใจ ส่วนรูปที่ 2 เราเปิดทางเดินหายใจแล้วนะคะ ค่ะ หลักในการทำ CPR นะคะ ตัว B คือการช่วยหายใจโดยการเป่าลมเข้าไปในปอดนะคะ ลักษณะของผู้ที่ต้องทำ CPR จะทำในกรณีที่หมดสติ ไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจ หรือหายใจเฮือก หัวใจหยุดเต้นค่ะ ขั้นตอนในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ ขั้นที่ 1 เราจะต้องประเมินการตอบสนองของเด็ก หากไม่ตอบสนอง ไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจ หรือหายใจเฮือกนะคะ เราจะประเมินและเราก็จะเรียกขอความช่วยเหลือจาก 1669 นะคะ ในการประเมินชีพจรเราจะทำไม่เกิน 10 วินาทีนะคะ เราจะมาดูว่าในการที่เราจะช่วยเหลือเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกัน คือในกรณีที่ 1 ผู้ช่วยเหลือ 1 คนนะคะ ผู้ช่วยเหลือ 1 คนจะทำ CPR 30 ต่อ 2 5 รอบนะคะ แล้วในกรณีที่เรามีผู้ช่วยเหลือ 2 คน เราจะทำ CPR 15 ต่อ 2 10 รอบนะคะ แล้วเราก็จะมีการสลับกันเพื่อทำ CPR นะคะ ในการช่วยหายใจ 1 ครั้งทุกๆ 3 วินาที จะประเมินชีพจรภายใน 2 นาทีค่ะ เราจะทำ CPR ขั้นแรกจะทำเริ่มที่ 1 ก็คือการประเมินการตอบสนองของเด็กทำอย่างไร ก็คือการแตะตัวเด็กเบาๆ และตะโกนเรียกอาจพูดว่าหนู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 เป็นอะไรหรือเปล่า หากเด็กไม่รู้สึกตัวไม่หายใจหรือหายใจเฮือกให้ตรวจเช็คชีพจร หากไม่พบชีพจรให้เตรียมทำ CPR ทันที ต้องใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 วินาทีค่ะ 2. เรียกขอความช่วยเหลือนะคะ ในการเรียกขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เพราะในการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจหรือหัวใจหยุดเต้นในระยะอันสั้นควรมีคนมาช่วยมากกว่า1คน เพื่อจะได้ช่วยติดต่อเจ้าหน้าที่มาช่วยติดต่อเจ้าหน้าที่ เช่นพูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติค่ะ ต่อไปโทรเรียก1669 4. เตรียมท่าของ CPR นะคะทำท่าก็คือจัดเด็กให้อยู่ในท่านอนหงายบนพื้นผิวที่แข็งในสถานที่ที่ปลอดภัย ถ้าผู้ป่วยนอนอยู่บนพื้น ผู้ช่วยเหลือต้องคุกเข่าข้างตัวเด็ก โดยกางเข่าออกเล็กน้อยให้เกิดความสมดุล ในการจัดท่าจะต้องใช้เวลาไม่เกิน 10 วินาทีค่ะ ในการเตรียมท่านะคะ หาตำแหน่งวางมือบนหน้าอก โดยลากนิ้วมือตามแนวชายโครงมายังกึ่งกลางลำตัว และวัดเหนือปลายกระดูกหน้าอกขึ้นมา 2 นิ้วมือ อาจจะใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง หากไม่แน่ใจว่าเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ง่ายที่สุดก็คือให้วางส้นมือข้างที่ไม่ถนัดตรงกลางหน้าอกค่ะ ดังรูปนะคะ ต่อไปวางส้นมือเสร็จแล้ว ควรเป็นข้างที่เราไม่ถนัดบนตำแหน่งถัดจากนิ้วชี้และนิ้วกลาง ซึ่งตำแหน่งของส้นมือที่วางอยู่บนกระดูกหน้าอกนี้ จะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องในการปั๊มหัวใจต่อไปค่ะ และวางมืออีกข้างหนึ่งควรเป็นข้างที่ถนัดทับลงบนหลังมือที่วางในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วเหยียดนิ้วมือตรง จากนั้นเกี่ยวมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน สำหรับการช่วยผู้ใหญ่ใช้มือข้างหนึ่งวางซ้อนบนมืออีกข้างหนึ่งสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า1ขวบใช้นิ้วนางและนิ้วกลางกดสำหรับเด็กอายุ 1-8 ขวบใช้สันมือข้างใดข้างหนึ่งเพียงข้างเดียว หรืออาจใช้สองข้างก็ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวเด็ก 4. การเตรียมท่า CPR จัดวางแขนตรึงข้อศอกให้นิ่ง อย่างงอแขน แขนเหยียดตรงโน้มตัวให้หัวไหล่อยู่กับตัวเด็ก โดยทิศทางของแรงกดดิ่งลงสู่หน้าอกเด็ก การกดใช้แต่ ส้นมือกดโดยไม่ให้นิ้วสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะตามรูปตามสอนสีเหลืองเลยนะคะ ต่อไปเรื่องของการกดหน้าอก การกดหน้าอกความลึกในการกดหน้าอกอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของทรวงอกประมาณ 2 นิ้วหรือ 5 เซนติเมตรค่ะ ความเร็วในการกดหน้าอกนะคะ ที่มีประสิทธิภาพควรมีอัตราการกดหน้าอกอย่างน้อย 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที ต้องไม่มีการขัดจังหวะหรือมีให้น้อยที่สุด และไม่ควรหยุดการกดหน้าอกเกิน 10 วินาที การกดหน้าอกจังหวะในการกดหน้าอกนะคะ การกดหน้าอก1รอบเท่ากับ 30 ครั้ง โดยนับจังหวะดังนี้ค่ะ นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 นับ 6 นับ 7 นับ 8 นับ 9 นับ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ การกดหน้าอกนั้นนะคะ ในจังหวะต้องผ่อนน้ำหนักคลายมือขึ้นให้มากที่สุด เพื่อให้หน้าอกยกขึ้นกลับสู่ตำแหน่งปกติก่อน แล้วกดต่อ ครั้งต่อๆไปนะคะ ห้ามกดน้ำหนักค้างไว้ เพราะจะทำให้หัวใจคลายตัวได้ไม่ดี ไม่ต้องยกมือออกจากตำแหน่งที่กดหน้าอก เพราะอาจจะทำให้กดผิดตำแหน่งได้ อย่าใช้นิ้วมือกดกระดูกซี่โครงค่ะ 6. การเปิดทางเดินหายใจนะคะ โดยมากผู้บาดเจ็บที่หมดสติจะมีภาวะโคนลิ้นและกล่องเสียงตกลงไปอยู่ทางเดินหายใจส่วนบน ดังนั้นจึงต้องเปิดทางเดินหายใจให้โล่ง ตรวจดูสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในปากและจมูกนะคะ การเปิดทางเดินหายใจมีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน 1. หากผู้ป่วยไม่มีการบาดเจ็บที่ศีรษะหรือคอ จะใช้วิธีการดันหน้าผากและเชยคาง หากสงสัยว่าผู้ป่วยมีอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังบริเวณคอ ให้เปิดทางเดินหายใจ โดยการดึงขากรรไกรทั้งสองขึ้นไปข้างบน 7. การช่วยหายใจ ผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นเนื่องจากการขาดอากาศ เช่น จมน้ำจะต้องรีบกดหน้าอกและช่วยหายใจ เนื่องจากผู้ป่วยกำลังมีระดับออกซิเจนที่ต่ำกว่าปกติ ซึ่งอากาศที่เป่าเข้าไปนั้นมีออกซิเจนประมาณ 16-17% ซึ่งเพียงพอสำหรับใช้ในร่างกาย วิธีการในการเป่าปากนะคะ ผู้ช่วยหายใจ เข้าอย่างเต็มปอด อย่างนั้นอ้าปากครอบบนปากเด็กจนสนิทบีบจมูกเด็กให้แน่น เป่าลมเข้าปากเด็กช้าๆ2ครั้ง ประมาณ 1 ถึง 1.5 วินาทีต่อครั้ง ไม่ควรช่วยหายใจมากเกินไป เพราะเสี่ยงต่อการสำลักอาหารค่ะ ชำเลืองตาสังเกตหน้าอก หากลมเข้าปอดหน้าอกจะมีการยกตัวขึ้นตามจังหวะในการเป่าลม ถ้าเป็นเด็กเล็กอาจจะเป่าลมเข้าทั้งปากและจมูก ข้อปฏิบัติในการทำ CPR ให้เริ่มจากการกดหน้าอกไปก่อน 30 ครั้ง แล้วจึงสลับการช่วยหายใจโดยการเป่าปาก 2 ครั้งตามสูตร 30 ต่อ 2 เท่ากับ 1 รอบ กรณีมีผู้ช่วยเหลือ 2 คน ให้ทำการเปลี่ยนบทบาทผู้ทำหน้าที่กดหน้าอก และช่วยหายใจทุกๆ 2 นาทีหรือ 5 รอบ เพื่อป้องกันการเหนื่อยล้า โดยใช้เวลาสับเปลี่ยนไม่เกิน 4-5 วินาที มีการศึกษาพบว่าผู้ช่วยเหลือจะเริ่มเหนื่อยและประสิทธิภาพในการกดหน้าอกจะลดลงหลังจากทำประมาณ 1 นาที ทั้งนี้ให้ผู้ช่วยเหลือทำขั้นตอน CAB ไปเรื่อยๆ จนกว่าหน่วยกู้ชีพจะมาถึง หรือจนกว่าผู้ป่วยจะมีการตอบสนอง 30 ต่อ 2 นับเป็น 1 รอบ ทำจนครบ 5 รอบหรือ 2 นาที อันนี้คือขั้นตอนสาธิตการทำ CPR นะคะ สรุปการช่วยชีวิตเด็กขั้นพื้นฐาน ไฟฟ้าช็อต สิ่งแปลกปลอมกั้นทางเดินหายใจ เชือกมัดที่นอนรัดคอการจมน้ำค่ะดิฉันนางสาวสุรัตน์ มณีโชติก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีปัญหาข้อสงสัยก็ซักถาม ต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ